สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำน้ำเสาวรสปั่นนะคะ เสาวรสวันนี้แม่ค้าใช้เป็นพันธุ์พื้นเมืองค่ะ สามารถใช้ได้ทุกพันธุ์เลยนะคะ ถ้าจะให้อร่อยก็จะเป็นพันธุ์ไทยนุงค่ะ แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ วันนี้จะปั่นเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ใช้เสาวรสต่อแก้วนะคะ 150 ml นะคะ ควักเอาเนื้อออกมาแบบนี้นะคะ 150 ml นะคะ มาพร้อมเม็ดเลยนะคะ เม็ดสามารถทานได้นะคะ มีไขมันดีนะคะ มาดูวิธีการปั่นนะคะ เทเสาวรสลงแก้วเลยค่ะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผล 60 ml นะคะ เทใส่แก้วเต็มๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เกลือนะคะ ใส่เกินไปช้อนมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเสาวรสเขาจะเปรี้ยวนะ ตัดเกลือหน่อยจะอร่อยนะคะ ออกเค็มนิดนึงอร่อยนะคะ น้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ 1 แก้ว 22 ออนซ์ใส่พูนๆแบบนี้เลยนะคะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดนะคะ จะได้ปั่นละเอียดแล้วก็ปั่นไวนะคะ ปั่นละเอียดแล้วเทใส่แก้วเลยค่ะ พยายามปั่นให้พอดีนะคะ ปั่นให้พอดีแก้วนะคะ จะได้ความเข้มข้นของผลไม้พอดีเลยนะ เสาวรสนะคะ ถ้าเก็บมาใหม่ๆ จะออกเปรี้ยวนะคะ จะออกเปรี้ยวมากกว่าเก็บมาอยู่ได้ 1-2 วัน ถ้าจะให้อร่อยนะคะ เก็บมาแล้วรอให้งอมนิดนึง รอให้ ออกความหวานนิดนึงค่ะ จะอร่อยค่ะ จะออกเป็นเปรี้ยวอมหวานนะคะ แต่ถ้าเก็บมาสดๆแล้ว ส่วนมากจะออกเปรี้ยวนะคะ เวลาปั่นออกมาจะไม่ค่อยอร่อยนะ มันจะเปรี้ยวโดดๆนะคะ นี่ค่ะเสาวรสปั่นค่ะ